ครับผมกับบรรยากาศบ้านป่า ที่อยู่กลางทุ่งนาครับผมบ้านผมอยู่กลางทุ่งนาห่างจากบ้าน ญาติญาติในหมู่บ้านเนี่ยเป็นกิโลครับผมผมมาปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาเมื่อก่อนเป็นทุ่งนาครับผมผมก็มาเนรมิตทุ่งนาให้เป็นป่าแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ในป่านี่แหละครับผมหกปีแล้วครับผมตั้งแต่ผมเกษียณจากงานประจำนะครับผมผมเกษียณอายุหกสิบนะครับพี่น้องฉะนั้นต้นไม้บางต้นที่เห็นเห็นอยู่นี่ผมปลูกหกปีแต่ผมเริ่มปลูกต้นไม้จริงๆในป่าผมนี่เมื่อปีห้าสามครับพี่น้อง เมื่อปีห้าสามซึ่งก็เป็นต้นสักประมาณสองร้อยต้นก็ยังอยู่ทุกวันแล้วก็โตหมดแล้วนะครับก็มีตรงนี้มีต้นยางนาแล้วก็ต้น สักด้วยแล้วก็ต้นพะยูงด้วยด้านหลังนะครับผมไม่พาไปถ่ายด้านในนะครับผมเพราะว่าเข้าป่าไปแล้วมันมืดๆครึมๆเนาะยุงเยอะ <laughs> ป่ามียุงเยอะผมก็เลยมาถ่ายตรงนี้นะครับถ่ายหน้าบ้านเนี่ยครับผมถ่ายต้นสะเดาต้นจบกซึ่งก็ปลูก ห้าหก ปีแต่ยังไม่โตนะครับต้นจบกเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านนอกนะครับผมด้านนอกนะครับด้านในชมแล้วนะครับติดบ้านนี่ก็เป็นป่าทั้งหมดนะครับผมผมอยู่กับน้องหมาทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัว ผมมีน้องหมาสิบเอ็ดตัวครับพี่น้อง อยู่กันกลางทุ่งนาเนี่ยแหละครับผมมีสระน้ำขนาดใหญ่มีปลาเยอะนะครับสระผมเนี่ยปลาไม่เคยมีใครแอบมาช็อตนะ อ่าแล้วก็ไม่เคยหายด้วยเพราะว่าผมนั่งเฝ้าทุกวันอ่านั่งเฝ้าบ่อปลาทุกวันไม่เคยมีว่าปลาหายไม่เคยมีว่าใครแอบมาลักมาขโมยนะครับเพราะว่าคนแถวบ้านผมนิสัยดีมากครับผมไม่มีการแอบลักขโมยปลาหรือว่าช็อตปลานะครับผมก็วันนี้ก็พาน้องหมาน้องหมาก็จะตามผมมาเอามาฟูมาเราไปข้างนอกวันนี้ให้ญาติญาติมาตัดหญ้าด้วยนะครับตรงนี้อ้าวมายังไงสมชาย สมชายทำอะไรตรงนั้นเนี่ยสมชายกับน้องฟูนะครับผมเป็นสุนัขของผมทั้งหมดที่มีอ่าอยู่ในบ้านสิบเอ็ดตัวนะครับอันนี้สองตัวนะเขาหยอกกันนะครับพี่น้องเขาไม่ได้กัดกันจริงนะครับน้องหมาเนี่ยครับผมอ่าก็เลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนนะครับพี่น้องอ่าตรงนี้ก็เป็นที่เก็บฟางผมเอง อ่าซึ่งเราเก็บฟางเอาไว้แบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับมีนกบินด้วยนะครับผมตรงนี้ก็มีต้นกะลาปะพฤกษ์และก็ออกดอกสวยงามมากนะครับผมออกดอกปีแรกด้วยสวยจริงๆนะครับผมคลิปนี้ผมจะใช้เวลาแค่ถ่ายทำแค่ สามนาทีนะครับผมถ้าสี่นาทีก็ชอบจริงๆแล้วผมชอบสี่นะครับผมแต่ว่าเอาสามก็พอนะครับผมเพราะสามก็น้อยกว่าสี่นะครับผมสี่เนี่ยมันมากกว่าสามนะครับพี่น้องก็เลยเอาแค่สามอ่าวิสามนาทีก็พอนะครับกับบรรยากาศตรงนี้ตัวก่อนเป็นหญ้าเยอะนะครับให้ญาติมาตัดหญ้าเอาไปให้ วัวควายนะครับเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันผมเนี่ยส่วนผมน่ะผมไม่มีผมแต่ผมเลี้ยงสุกรนะครับพี่น้องผมเลี้ยงสุกรตอนนี้เหลือสุกรอยู่สิบตัวแม่พันธุ์สองตัวครับพี่น้องก็เลี้ยงกันไปประกอบอาชีพกันไปเลี้ยงสุกรบางทีก็จังหวะดีสุกรราคาดีครับผมจังหวะไม่ดีสุกรราคาลงก็ประมาณนั้นแหละครับผมค่าใช้จ่ายเราต้องมีต้องใช้เราจำเป็นต้องกินต้องใช้เราจะต้องหารายได้ตลอดนะครับพี่น้องเราจะต้องหารายได้ตลอดชีวิตนะครับชีวิตเราต้องจะต้องกินต้องใช้ตลอดเวลานะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้มีความสุขครับผมสวัสดีครับ